ทุกคน เข้ามาในป่าอีกแล้ว มาเจอดอกไม้สวยๆ ดอกบัวดินจ้า บัวดินขึ้นตามโขดหิน ตามโขดหินจ้าทุกคน อุ้ยนั่นเจ้าตัวนั่นคืออะไรเอ่ย เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาค่ะ กิ้งกือป่า นี่คือกิ้งกือป่านะคะ เขาจะมีเท้าเต็มตัวเลยค่ะ เท้าของเขาจะพาเดินไปเรื่อยๆ เขาจะหากินพวกเศษใบไม้แห้ง พวกเห็ด เห็ดป่าที่เขากินได้ เวลาฝนตกก็จะออกมาอย่างนี้แหละค่ะ เจ้ากิ้งกือป่า เจ้าถิ่นแถวนี้ หากินตามธรรมชาติของเขา ถ้าไม่มีใครทำอะไรเขา เขาก็จะไม่ทำอันตรายใครนะคะ กิ้งกือป่าเขาจะไปตามธรรมชาติของเขา หากินอยู่ในป่า เดี๋ยวนี้หายากแล้วค่ะ เพราะธรรมชาติเปลี่ยนไป เขาจะเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในพงหญ้าถ้าเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยปลอดภัย เข้าไปแล้ว เขาเข้าไปหลบในพงหญ้าแล้วจ้า เขาซ่อนตัวแล้วจ้ะทุกคน ไปแล้วจ้า ไม่เจอแล้ว โอ้อยู่นั่น เขาก็มาซ่อนตัวจ้ะทุกคน มาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ เมื่อเขามีความรู้สึกว่าเขาจะได้รับอันตรายเขาจะเข้าซ่อนตัวจ้ะ กิ้งกือป่า กิ้งกือป่า เจ้าถิ่น หน้านี้เห็ดออกเยอะเขาจะออกหากินเห็ด เขากำลังหาอาหารของเขาตามวิถีชีวิตของเขานะคะ ไปแล้วค่ะ